นิน่าควงแบงค์เผยแพทริคห่วงริต้ามากแอบหวั่นลูกสาวไม่มีแฟนเพราะพี่ชายหวง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับส้มซ่าคุยข่าวบันเทิงกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เนี่ยส้มซ่าจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารของสาวนิน่ากับหนุ่มแบงค์กันบ้างค่ะ เป็นคุณแม่ลูกสองที่ยังทำงานเก่งทั้งนอกบ้านและในบ้านค่ะ ดูเหมือนว่าสาวนิน่าของเราเนี่ยจะค่อนข้างแฮปปี้กับการเลี้ยงลูกเอาซะมากๆเลยล่ะค่ะ แอบรู้มาว่าหลังจากที่น้องแพทริกเนี่ยมีน้องสาวเนี่ยก็ดูจะห่วงน้องมาก ล่าสุดเนี่ยส้มซ่ามีโอกาสเจอตัวสาวนิน่าและหนุ่มแบงค์ที่งานเปิดตัวโครงการ Lady Taxi และ Super Taxi ณบริษัทโตโยต้าบางกอกจำกัดสาขาดอนเมือง ทั้งคู่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยลูกสาวคนเล็กน้องลิต้าเนี่ยอายุได้สองเดือนแล้ว คุณพ่ออย่างหนุ่มแบงค์เนี่ยค่อนข้างจะหลงลูกสาวมาก ส่วนน้องแพทริกลูกชายคนโตเนี่ยก็ห่วงน้องมากๆเลยล่ะค่ะ ถึงขนาดไม่ให้ใครมาถูกเนื้อต้องตัวน้องลิต้ากันเลยทีเดียว สาวนิน่ายังพูดแบบติดตลกให้ฟังอีกด้วยล่ะค่ะว่าถ้าน้องแพทริกยังห่วงน้องแบบนี้เนี่ยต่อไปถ้าน้องริต้าอายุสักสิบแปดเนี่ยกลัวว่าจะหาแฟนไม่ได้ค่ะเพราะพี่ชายห่วงน้องมาก ส่วนแผนมีลูกคนที่สามเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าณตอนนี้เนี่ยมีสองคนก็พอแล้วค่ะ แต่ดูเหมือนทางผู้ใหญ่เนี่ยอยากจะได้หลานอีกสักสองคน ได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยทำเอาสาวนิน่าของเราถึงกับอยากจะเป็นลมทันทีเลยล่ะค่ะ ส่วนกิจกรรมและความสนใจของน้องแพทริกตอนนี้เนี่ยรู้มาว่าน้องแพทริกเนี่ยชอบเล่นฟุตบอลว่ายน้ำและสนใจด้านดนตรี สาวนิน่าและหนุ่มแบงค์ยังบอกด้วยค่ะว่าผลักดันเต็มที่ค่ะในด้านนี้ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากทั้งคู่พูดถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ก็สนุกสนานค่ะ เป็นคุณแม่ลูกสองก็โชคดีเขาเลี้ยงง่าย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเรามีประสบการณ์จากคนแรกหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็เขาค่อนข้างยิ้มง่าย แล้วพี่น้องก็รักกัน พี่แพทเขาก็จะหวงน้องรักน้องมากก็เลยสบายไม่ค่อยมีปัญหา
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะ
คนเล็กน้องลิต้าสองเดือนแล้วค่ะ
อื
สองเดือนก็เริ่มยิ้มเริ่มออแอพ่อหลงมาก
ม
แม่สบายใจมากตอนนี้ เพราะว่าลูกชายก็ติดคุณพ่อ เพราะว่าช่วงนี้เขาจะแบบไปกับคุณพ่อเยอะใช่ไหมคุณพ่อหายไปหน่อยเขาก็จะแบบพ่อแบงค์ไปไหนพ่อแบงค์กลับบ้านพ่อแบงค์พ่อแบงค์อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ต้องรีบกลับบ้าน คุณแม่ไม่ต้องตามสบายใจมาก
คุณพ่อหลงยังไงบ้างคะ
อ่าทั้งลูกสาวลูกชายครับแต่จริงๆแล้วก็คือคือนี่น่ะต้องดูแลทางด้านของเจ้าตัวเล็กมากขึ้น
อืม
เพราะต้องยังต้องให้นมต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะยังยังเล็กอยู่ทำให้ผมต้อง
อ่า
take care ในส่วนของตัวใหญ่
อ่า
เจ้าแพทอย่างใกล้ชิดมากขึ้นเพื่อให้เขาแบบไม่รู้สึกว่าเราห่างเหินเนาะก็เลยทำให้สนิทกันแบบโดยปริยายกันแบบสุดๆเลยนะฮะมันเป็นแบบพี่น้องแล้วตอนเนี้ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ อืม ว้ายว้ายอย่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหนีเที่ยวด้วยกันแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
อย่างคนพี่อะค่ะเขามีแบบว่าสอนอะไรน้องบ้างไหม
ใช่
โอ้โอ้เยอะเยอะมากฮะคือโชคดีที่ที่เราเราพร่ำสอนตลอดตั้งแต่ก่อนที่จะคลอดออกมาว่านี่น้องนะนี่น้องนะพอคลอดมาปุ๊บเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยคุณพี่ไม่ไม่สบาย
อืม
ก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพ่อ
แยกห้อง
อ่าพ่อกับโรวิต้าน้องสาวเนี่ยจะไปนอนอีกห้องนึงนะจะได้ไม่ติดกันไม่ได้กลัวน้องหายร้องไห้เป็นรับเป็นเรื่องราวเลย
โอ้น้องของแพทริกเขาพูดอย่างเงี้ยน้องของแพทริกเดี๋ยวน้องหาย
อะไรเงี้ย แล้วพอเช้ามามาเล่นกันเขาจะนั่งยกมือคุยกันอย่างเงี้ยนะฮะกอดน้องตลอดอย่างเงี้ย
แสดงว่าน้องค่อนข้างที่จะหวง
ใช่
โอ้สุดๆสุดๆสุดๆ
ห่วงห่วงน้องมากคือเกินความคาดหมายของเราด้วยซ้ำเพราะว่า
<laughs>
เราก็กลัวเพราะว่าเพื่อนก็จะบอกปัญหาระวังนะเขาจะอิจฉาเขาจะแบบห่วงแม่โน่นนี่นั่นแต่ปรากฏกับแพทไม่เป็นเลยเนาะ
ครับ
เขาจะรู้ว่าแบบ สมมติแม่ต้องให้นมน้องเขาก็จะนอนเงียบแบบนอนน้องหลับยังพอน้องหลับแล้วมาต้องนอนกับเขาต้องแบบมานอนกอดกอดทางข้างหลังก็ยังดีอะไรเงี้ยคือ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนนี้แปดสัปดาห์พี่ชายห่วงมาก
อืม
ต่อให้อายุสิบแปดก็ยังห่วงอยู่ใช่ไหม
ถูก ดูท่าจะเป็นอย่างไง
ค่ะพี่ส พี่ชายห่วงขนาดนี้เวลาคนอื่นมาจับล่ะคะน้อง
โอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้เลย
โอ้ย <laughs> ไม่ได้เลยคือถ้าอุ้มไปไหนแล้วมีคนจะมาจับน้องเขานะเขาจะแบบ no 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 ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็งงเหมือนกันจนเราต้องแบบว่า
<laughs>
คือบางทีญาติที่แบบนานๆมาเจอกันทีมาอะไรเงี้ยเขาจะแบบไม่ให้คุยยืนขวางห่วงมากโนสิบแปดลิต้าคงหาแฟนไม่ได้อะค่ะพี่ชายห่วงขนาดนี้
ยี่สิบแปดให้ว่ากัน
เรียกว่าค่อนข้างจะไว้วางใจเหมือนกันใช่ไหมคะให้พี่คนนี้ดูแลน้อง
อ่า
ก็ดีแหละเพราะว่าอย่างที่บอกเราตั้งใจว่าจะมีสองคนก็อยากให้เขาดูแลซึ่งกันและกันก็พูดกันเล่นๆว่าลิต้าลูกๆก็สกินสกินสาวให้พี่แพทนะพี่แพทก็สกินหนุ่มให้ลิต้านะดูแลกันนะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยพอแล้วค่ะเพราะว่าเราก็เรารู้สึกว่าจริงๆอ่ะใจจริงๆอ่ะพอมีน้องคนเล็กออกมาก็รู้สึกเด็กผู้หญิงก็น่ารักดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมองหน้ากันมีสองคนเถอะพอแล้ว
ครับ <laughs>
พี่นีน่าพี่นาบอก
มีมีมีแต่ผู้ใหญ่เชียร์มีแต่ผู้ใหญ่เชียร์
เออ
นะฮะมีแต่ผู้ใหญ่เชียร์อย่างบ้านผมก็เชียร์บ้านเขาก็เชียร์ว่าอีกสักสองคนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
มีคน โอ้ เป็นลม
ก็เลยบอกว่าก็มาช่วยจ่ายค่าเทอมให้สิมาช่วยเลี้ยงสินะฮะเพราะว่าเราเราเลี้ยงกันเองด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ก็คงแค่นี้แหละพอละนะฮะ
น่าใช่
มีมิมินิเขามินิผมพอละ
คนโตจริงๆอะวางแผนเราไม่ได้วางแผนว่าจะให้เขาโตเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลือกให้เขาเป็นในสิ่งที่เขาชอบเรามีหน้าที่เปิดโลกให้เขาคือพาเขาไปทดลองหลายๆอย่างอย่างน้องแพทเนี่ยตอนนี้ชอบเตะฟุตบอลเนาะชอบเล่นกีฬาชอบเตะฟุตบอลชอบว่ายน้ำแล้วก็ชอบดนตรีเราก็จะโอเคผลักดันให้เขาไปในทางนั้นส่วนคนเล็กก็เหมือนกันนะคะคงเลี้ยงวิธีเดียวกันก็คือดูว่าเขาถนัดด้านไหนชอบอะไรแล้วเราก็มีหน้าที่สนับสนุนผลักดันให้
เห็นว่าน้องคนโตชอบกีฬาค่ะนี้ผลักดันเป็นนักกีฬาทีมชาติเลยไหมคะพี่
<laughs>
ก็แล้วแต่ดูอนาคตก่อนแต่ตอนนี้โหชอบเนาะเตะฟุตบอลนี่ชอบมาก
โทรหาพี่โก้ยัง
<laughs>
<laughs>
ว่าว่าจะฝากฝากเนื้อฝากตัวอยู่
เขาเขาชอบจริงๆขนาดที่ว่าวันศุกร์ปุ๊บก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไปเตะบอลนะเขาจะบอกเองอย่างเงี้ยนะหรือวันวันจันทร์วันอังคารเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปว่ายน้ำนะพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่นิน่าบอกแหละครับก็ก็คืออะไรที่เขาชอบแล้วก็ผลักดันต่อไป
ก็แหมน้องแพทริกของเราเนี่ยมีน้องสาวออกจะน่ารักมากสักขนาดนั้นเนี่ยมันก็ต้องห่วงเป็นเรื่องธรรมดาจริงไหมล่ะคะคุณผู้ชม
If you crash a car into your best friend's house, would you be quiet as words came out of their mouth? Stop.